สวัสดีครับ กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์วันนี้ไปเที่ยวทะเลเชียงใหม่กันครับ ตามมาเลย จะเริ่มออกเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตร เมื่อถึงแยกบายพาสไปอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปประมาณ 3 กิโลเมตร จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งเข้าไปประมาณ 500 เมตร ก็จะถึงปางเปาบีชครับ ถึงแล้วครับ ปางเปาบีช ที่นี่มีค่าบำรุงสถานที่คนละ 20 บาทนะครับเมื่อจอดรถเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินตรงเข้าไปสู่ตัวอาคาร ที่นี่เป็นทั้งร้านอาหาร ร้านกาแฟ และก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะแยะมากมายสำหรับสายชอบการถ่ายรูปผมว่าที่นี่เลยครับเข้ามาในตัวอาคารจะมีที่พักให้ หายเหนื่อยนะครับตรงนี้จะมีร้านไอศกรีมร้านกาแฟนะครับเรานั่งพักกันได้ สำหรับคอกาแฟนะครับ เดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยปางเปาคาเฟ่บริการกาแฟมากมายหลายเมนูนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายมือของอาคารนะครับพอเดินเลยเข้ามาทางด้านปีกซ้ายของตัวอาคารนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านอาหารนะครับ ทางร้านมีอาหารมากมายหลายเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นเมืองของทางเหนือนะครับ อาหารไทยทางภาคกลางแล้วก็เป็นประเภทสลัด พอเราเดินออกตัวอาคารมาทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นลานสนามหญ้ากว้างๆนะครับ ตรงนี้มีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุมเลยนะครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็นชายหาดอยู่ข้างล่างนะครับ ดอกไม้สีสวยๆนะครับ หาดทรายสีขาวนู่นอยู่ทางด้านโน้นนะครับ มองมาทางด้านซ้ายมือโอ้ตรงนี้เป็นทุ่งนาครับเดี๋ยวขจีของต้นข้าวนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูทั่วๆกันนะครับ ด้านนู้นมีอะไร เดี๋ยวไปดูด้านนู้นก่อนนะครับ มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะครับเนี่ยโอ้สวยงามมากเป็นรูปหัวใจ เดินเลยขึ้นมาทางบนเนินนะครับ ตรงนี้มีบันไดอะไรเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกบันไดด้วนมั้งเนาะเพราะบันไดมันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าต้องขึ้นไปยืนถ่ายรูปบนนั้นครับ ถึงจะสวย ด้านล่างก็จะเป็นธารน้ำตก น้ำสีเขียวโอ้สวยงามดีครับ สวยงาม บนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนนะครับเนี่ย ลมเย็นสบายนะครับ ตอนนี้เราเดินลงมาอีกด้านหนึ่งของชายหาดนะครับ ก็จะมองเห็นหาดทรายขาวและเขามีร่มกลางเหมือนกับไปเที่ยวทะเลกันเลยครับ ตรงนี้ครับ มีต้นมะพร้าววิวมะพร้าวนะครับ เหมือนกับอยู่ที่พัทยานะครับ แต่ที่นี่คือเชียงใหม่นะครับ มุมนี้นะครับเป็นมุมทุ่งนาก็ได้บรรยากาศทุ่งนาของชาวเหนือนะครับ มีกระท่อมเป็นจุดๆสำหรับนั่งทานอาหารได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็นมุมให้นมน้องแกะ มีแกะอยู่ในคอกนี่หลายตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้เด็กๆคงจะชอบครับมุมนี้ครับ เดินทะลุมาทางด้านนี้นะครับ โอ้ก็จะมีผลไม้ยักษ์ครับ ตรงนี้มีผลไม้ยักษ์ มีทุเรียน มีมะม่วง มีมังคุด โอ้มีหลายอย่าง แม่ที่นี่ครบจริงๆครับ มีสารพัดเลยนะครับ ถ่ายรูปเฉพาะผลไม้ตรงนี้ก็ได้เยอะแล้วเนี่ย แต่ละอย่างละอย่างนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย เดินมาทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นสวนเกษตร เขาก็จะทำเป็นอุโมงค์ อันนี้ปลูกบวบ ปลูกฟัก ปลูกแฟง แล้วก็พืชผลเกษตร อย่าลืมนะครับ ถ้าผ่านมาทางแม่แตงนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกจุดเช็คอินนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปของเชียงใหม่อีกที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ วันนี้ขอสวัสดีครับ